อืม อร่อย อร่อย ขอบคุณนะคะ คุณกาซ่า แม่นิว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ thank you so much hello my friend คนภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่นิว มากินกล้วยกันค่ะ กล้วย อืม มัน มันอร่อยแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวขอต้มต่ออีกสักสองวิสองนาทีสองวิ อืม อร่อย หวานหวาน หนึบมากเลย กล้วยกินแบบนี้ก็ได้นะ อร่อย ต้มกินก็ได้ ขอบคุณนะคะ คุณย่าบุรัน ป้าปูสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ป้าปูอากับเอ็มย่าบุรันนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ทุก love ทุกไลค์เลยนะคะ เอาโทรศัพท์หนีไปที่อื่น <laughs> ถูกต้อง เคล็ดลับความสวย เราต้องยอมรับ <laughs> บอกว่าคนบอกว่าสวยสวยเราก็อุ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างงู้น มันก็เถียงกันไม่จบอ่ะเนาะ โอเคซะจบ ใครว่าไงก็ตามนั้นน่ะ <laughs> ก็บอกว่า เออ เพื่อนเพื่อนยังแซวเลยมึงไม่ต้องมาถามอะไรมันมากหรอกมึงบอกไปไหนมันก็ไปตามนั้นน่ะเก๋อะมึงไม่ต้องไปยุ่งไปป่าจะไปกินข้าวจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรก็ไป บอกมันว่าเออไปกินก๋วยเตี๋ยวมันก็ไป ไม่ใช่น้องเอสนี่ <laughs> แซวน้องเอสขอโทษนะคะ ขอแซวนิดนึงน้องเอสก็บอกร้านนี้จะอร่อยไหมเนี่ยมันจะกินได้ไหม <laughs> สีมันไม่น่ากินใช่ไหม <laughs> ขอ ขอบคุณนะคะ คุณยายเล็กสวัสดีค่ะ มากินกล้วยค่ะ วันนี้เป็นเมนูหวานนะคะ เซอร์ไพรส์นะคะ ต้องขึ้นก่อน จริงๆมันต้องทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วยายเล็ก กล้วยมันจะ อันนี้มันจะสุกมากเกินไปนี่วันนี้เอามาทำมันยังสุกมากเลยนะคะ <laughs> อืม แต่ถ้ารอพรุ่งนี้ไม่ได้ทำหรอก พรุ่งนี้ก็เป็นเมนูของคาวแล้ว พี่เขาก็เลยบอกว่าเออทำเลยทำเลยนี่นะคะ พอแล้วนะคะ อืม ไม่ใช่พี่เขาหรอกไม่ใช่พี่หรอกเราก็อ้างพี่เขาอยู่ตลอดเลย เราก็อ้างไปเรื่อยนี่นะคะ เดี๋ยวขอปิดไฟเอาเอาออกมาผึ่งให้มันเย็นนะคะ เอามาผึ่งให้มันเย็นนะคะ กล้วยกล้วยแบนนั่นน่ะแบนนั่นน่ะ ออกมาเย็นให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะไปทำ น้ำกะทิกันเนาะ ปิดไฟเลยนะคะ นี่ เอามาผึ่งให้มันแห้งด้วย มันจะได้ไม่ไม่อมน้ำเนาะ จะอมไหม ขอบคุณนะคะพาน กินอะไรคุณดาวสวัสดีค่ะ thank you so much นะคะ เป็นเมนูกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านะคะ เมนูหวานนะคะ กล้วยน้ำว้า วันนี้เราจะทำเมนูกล้วยนะคะ เป็นกล้วย เขาเรียกอะไรนะ บางคนก็เรียกบัวลอยกล้วย บางคนเขาก็เขียนว่า ไปดูนะ ไปดูมา เขาก็เขียนว่าทับทิมกล้วยน้ำว้า ทับทิมกล้วยน้ำว้า จริงๆ มันจะบอกว่ากรอบก็ไม่ได้ เพราะว่ากล้วยมันจะไม่กรอบ มันไม่เหมือนกับไอ้ที่เขาเอา เอาตัวมันแก้วเนาะ มันแก้วมาทำอ่ะ อืม เออ มันแก้ว เมื่อกี้พูดว่าแห้วนะ มันแก้ว มันแก้วมาทำ อร่อย คิดอยู่ว่าเดี๋ยว แต่มันหามันแก้วไม่ได้ วันก่อนเจอมันแก้ว พอไปดูอีกที เขาไม่มาแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอเขาวันไหน เพราะว่าอันนี้เป็นมันแก้ว อันนี้มันจะเป็นแบบเขาเข็นรถ เข็นขายเนาะ มันก็เลยบางทีก็ไม่เจอ เจอแล้ววันนั้นเราก็คิดไม่ออกนะ พอมานึกอีกที อยากทำทับทิม ทับทิมกรอบเนาะ นี่นะคะ แบนนั่นน่ะนะคะ แบนนั่นน่ะ Hello hello my friend ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์ไม่เลื่อน ขอบคุณนะคะ คุณกาซ่า พี่นิว คุณดาว สวัสดีนะคะ จากคุณกาซ่านะคะ ตามสบายกันเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ยายเล็กชอบกินกล้วย ต้มค่ะ นี่นี่กล้วยต้มเลยค่ะ กินแบบนี้ก็ได้ค่ะ ยายเล็กเมื่อกี้เก๋ก็กิน กินแบบนี้เลย กินแบบว่าดิบๆเงี้ยเลยนะ เดี๋ยวขอเอาน้ำอันนี้ออกไปเททิ้งก่อน มันร้อน ขออนุญาตนะคะ